ไป
อ๋อ หลวงจีนกุ้ยฮ่องเต้มีราชการลับ
อามีตาพูด ประสบเชิญตามอาตมามาเถอะ มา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 นี่มานี่มานี่
หลวงจีนกุ้ย
ประสบท่านนี้ มาหาอาตมามิทราบมีเหตุใดอย่างนั้นหรือ
โอ้โอ้ เอ หลวงจีนกุ้ย ราชการลับอยู่ในจดหมายซองนี้ฮ่องเต้กำชับให้ท่านอ่านเองกับมือ
อ๋อ ให้ข้าอ่านเองกับมือแล้วทำไมไม่เขียนชื่อข้าบนนี้
อ๋อฮ่องเต้รับสั่งว่าหลวงจีนกุ้ยก็คือท่านหลวงจีนผู้ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> หลวงจีนกุ้ยข้าน้อยขอลากลับก่อน
อ๋อเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป เวลาที่ข้าใจร้อนขึ้นมาเนี่ยข้ามักจะตามัวไม่แน่นะเจ้าอาจจะต้องช่วยอ่านรับสั่งให้ข้าฟังด้วย
อ๋อ อ่า
อ๋อไม่ต้องละ ตาของข้าไม่มัวแล้วล่ะ
งั้นข้าขอตัวเจ้าชะ
อ๋อเดี๋ยว เอานี่ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องของเราแก้เหงาปากนะ
อุ้ย โอ้ย หลวงจีนกุ้ยตั้งแต่ท่านออกบวชไปหลวงจีนท่านใจกว้างซะยิ่งกว่าเดิมขอให้หลวงจีนบรรลุธรรมไวๆนะครับ
อืม
กลับวังเร็วๆกลับวังเร็วๆนะขอรับ
ไปได้แล้วไป
งั้นข้าขอตัว
ในภาพวาดนี้มียอดเขาห้ายอดบนเขามีวัดมีป้ายวัดชิงเหลียงหลวงจีนรูปหนึ่งพาหลวงจีนหลายคนไปที่วัดแห่งนี้ในอารามใหญ่มีหลวงจีนหน้าเป็นนั่งอยู่ตรงกลางห่มจีวรด้วยมีหลวงจีนหลายรูปอยู่ข้างๆส่วนหลวงจีนที่ห่มจีวรคุกเข่าอยู่ที่พื้นรับใช้หลวงจีนกลางคน อ๋อ ที่แท้ฮ่องเต้หมายความว่าต้องการจะให้ข้าพาหลวงจีนเส้าหลินกลุ่มหนึ่งไปวัดชิงเหลียงคอยอารักขาอยู่ที่วัดนั่นรับใช้อดีตฮ่องเต้ ฮ่องเต้มีคำสั่งลับให้ข้ากลัวว่าข้าอ่านจะไม่เข้าใจก็เลยวาดรูปมาให้ลำบากเจ้าแล้วเสี่ยวเฉียนจือ
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยฮะ
ท่านเสียไปไหนมาบอกมาดิ
ไปหาญาติ
ไป พาไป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 พาไปได้ไป อ่ะแล้วเดี๋ยว
เอ้าอะไรอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ
อะไร
คือ
นี่คืออะไรอ่ะ
แต่เท้าเอาไว้ตัดฟืนครับ
ฮะ ไปได้ไป เดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวก่อน แล้วนี่คืออะไรเนี่ย นี่คือรูปปั้นของท่านอาจารย์ตักโมของวัดเรา เปิดดูหน่อยได้ไหมใต้เท้าเนี่ยเป็นการลบหลู่ได้นะ โอเรียนใต้เท้ารูปปั้นแต่อาจารย์ตักหมอไม่ว่ากลางแจ้งหรือว่าในที่ร่มต้องบูชาด้วยธูป3 เวลาคำนับ9 ครั้งตามตำราโหราศาสตร์บอกไว้เพื่อไม่ให้เป็นการลบหลู่ท่านอาจารย์ระหว่างเดินทางห้ามไม่ให้เปิดผ้าออกเด็ดขาดไม่งั้นเราก็จะถือว่าเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นเป็นบาปอย่างมหันต์ใช่แล้วใช่แล้ว ข้าต้องดูแลความปลอดภัยของเขาศักดิ์สิทธิ์อุทัยซันถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งอันตราย ข้ายังจะบาปมหันต์เหรอเปิดผ้า
เปิดผ้า
ไป
ไป
คือว่า
ไป ไป
เปิดดูสิ
ครับ
โอ้
โอ้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ด้วยอาจารย์อาจารย์โปรดอภัยด้วย
เดี๋ยวตกนรก มิตรพุทธ
อาจารย์โปรดอภัยด้วยอาจารย์
อาจารย์โปรดอภัยด้วย
อาจารย์โปรดอภัยด้วยเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่าน
เปิดด่านเปิดด่าน เร็วเร็วเร็ว
ไปเร็วเร็วเปิด
ให้ว่อง
เดี๋ยวตกนรก
ให้ก็ผ่านไปได้ผ่านไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านไปเลย
ผ่าน ไปเลยไปเลยโอ้ย อาจารย์โปรดอภัยโปรดไว้ชีวิตอาจารย์โปรดอภัยโปรดไว้ชีวิตอาจารย์โปรดอภัยศิษย์ลบหลู่สมควรตายอาจารย์โปรดอภัยด้วย
อามิตาพุทธ ซวงเอ๋อคนดีของข้า เจ้านี่ฉลาดจังเลยฮ่องเต้มีภารกิจยิ่งใหญ่ให้ข้าจริงๆด้วยนะ ให้ข้าอยู่ที่วัดเส้าหลินระยะหนึ่งก่อน แล้วค่อยเลือกเฟ้นหลวงจีนที่เหมาะสม มาอารักขาอดีตฮ่องเต้ที่เขาอู่ไถซันน่ะ
อืม
ทำแบบนี้น่ะดูดีกว่าระดมแม่ทัพนายกองขึ้นเขาตั้งเยอะนะ
ท่านพี่มาที่วัดชิงเหลียงมีข้อดีอีกอย่างนะจะได้หลบหลีกแม่นางทั้งสองคนนั้นด้วยอะ
เฮ้ย ข้าลืมเรื่องนี้ไปตั้งนานแล้วนะ ถ้าเจ้าไม่พูดข้าก็ลืมไปแล้วนะเนี่ย
งั้นท่านพี่อยากจะเจอพวกแม่นางอีกไหมล่ะ
ไม่อยากเจอแล้ว
หืม
ข้าเคยสัญญากับตัวเองว่านับจากนี้ไปข้าจะไม่มองสตรีอื่นใด ในใจข้าจะมีแต่ซวงเอ๋อคนดีคนเดียว
อืม
<laughs> ซวงเอ๋อจ๋าครั้งนี้ เจ้าไม่ต้องไปพักที่เชิงเขาแล้วล่ะ ตอนนี้ข้าได้เป็นถึงเจ้าอาวาสมีอำนาจสั่งการได้เต็มที่ข้าจะจัดหาห้องพักให้เจ้าสักห้องหนึ่งเรียกเมื่อไหร่เจ้าก็มาได้เมื่อนั้น
อืม ขอบคุณเจ้าอาวาส
เฮ้ย พูดอะไรแบบนั้นเล่าแม้แต่เจ้าก็เรียกข้าเป็นเจ้าอาวาสเหรอเนี่ยข้ารู้สึกไม่คุ้นเอาซะเลยอ่ะ
อ้าว <laughs>
เข้าข้างในก็ได้แล้ว
อืม